อันนี้เป็นสายพันธุ์อิตาม่านะคะ ได้มาจากทางภาคใต้ เอามาลินเอามาเลี้ยงไว้ที่ราชบุรี เราจะไปดูด้านในกัน อันนี้เราเอามาได้1 เดือนแล้วนะคะ ข้างในน้องสร้าง กระเป๋าน้ำหวานขึ้นมาบนถาดแล้ว หลังจากที่ติดถาดได้1 เดือน ได้น้องมาเราก็ติดถาดเลย เราให้ดูด้านในแต่ที่จริงเขาไม่เปิดตอนกลางวันกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อาหารสมบูรณ์นะคะ ในเขตอำเภอวัดเพง อิตาม่าผ่านหนาวมาแล้ว เมื่อช่วงเดือน ธันวา ตอนนี้มกราก็หายหนาวแล้ว ก็น้องสร้าง ถ้วยน้ำหวานขึ้นมาบนนี้แล้ว มองเห็นชัดไหมนะ เดี๋ยวไว้ลินจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูอีกนะคะ ว่าถัดไปอีกสักเดือนหนึ่ง จะเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ